สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ พบกันตอนเที่ยงเนาะ แต่อากาศก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ พี่นาพามาชมเนาะ ต้นไม้ในไร่ในสวนของพี่นาเนาะ พอได้ฝนแล้วโอ้โห เขียวชอุ่มเชียวค่ะ สวยงามสบายตามากเลยนะ พี่นาชอบชอบค่ะ พี่นาเพิ่งจะตัดแต่งกิ่งไม้ไปเมื่อไม่ไม่กี่วันนี่เองนะ แล้วก็ฝนก็ลงมาพอดีเลย โอ้โห แตกกิ่งใบสวยงามเลยค่ะ วันนี้พี่นาจะพาพี่ๆน้องนะคะ มาชมสัตว์เลี้ยงในบ้านสวนฟาร์มบางส่วนนะคะ พาพี่ๆน้องมาชมเนาะ ก็ อ่าพี่นาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะ เพราะว่าพี่นาเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอ่าพี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะ สนใจที่จะมาขอแบ่งสัตว์เลี้ยงของพี่นาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์พี่นาก็ยินดีที่จะขายเนาะ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อขายโดยตรงนะสำหรับใครที่จะไปอ่าสร้างอาชีพก่อพืชก่อพันธุ์พี่นาก็ยินดีเนาะเนี่ยตอนนี้น้องแพะของพี่นาเนาะออกลูกออกหลานกันเยอะแยะเลยนะ ขนาดเลี้ยงเล่นๆนะคะเนี่ย พี่นาบอกจะบอกว่าเกษตรพอเพียงนะเป็นอะไรที่สร้างรายได้ได้จริงนะ เกษตรพอเพียงต้องพอเพียงจริงๆนะคะ อ่าไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ เดินสายกลางเนาะแล้วก็เติมความสุขให้กับตัวเองไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามุ่งแต่ทำเกษตรอย่างเดียวเนาะในไร่ในสวนพี่นาก็จะจัดมุมที่เพื่อความสุขของตัวเราเองด้วยเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะ อะไรที่เป็นความสุขของเราเราก็จัดไป อย่างเมื่อไม่นานเนาะพี่นาก็ขายเป็ด ให้เขาไปทำพ่อแม่พันธุ์เนาะเป็ดตอนนี้ของพี่นาก็เหลือไม่ถึงสิบตัวนะคะ เนี่ยเลี้ยงเล่นๆก็ได้ตังค์จริงนะคะ พี่นาก็จะเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ เยอะๆเยอะๆถ้าไม่อ่าไม่ไม่ไม่ต้องการใช้เงินจริงๆ พี่นาก็จะปล่อยเข้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ขึ้นมา เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะคะ พามาชมค่ะ ห่านก็ร้องไม่หยุดนะเดี๋ยวแวะเติมน้ำสักนิดนึงเนาะ โอ้ยสดชื่นค่ะ ชอบมากเลยเนาะ อย่างที่พี่นาบอกนะ ใครที่มีเนื้อที่ไม่จำเป็นต้องหลายๆไร่เนาะ ของพี่นาก็มีไร่เศษๆนะ ก็สามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ถ้าเรารู้จักจัดสรรนะคะ ให้ลงตัวเนาะเนี่ย ดูกระต่ายพี่นาสิ อ้วนตัวกลมเชียว วันนี้ไม่ได้พาไปชม นกกระทากับพวก พวกไก่ พวกไก่ไข่ ไก่ แจ้นะ ไม่ได้พาไปชมเนาะ ก็ชมอะไรที่ใกล้ๆตัว พาชม เคยพาชมไปแล้วเนาะ ก็เลยหยุดบ้าง กลัวจะเบื่อนะคะ นี่พระเอกของบ้านสวนฟาร์มก็คือนกหงส์หยกนั่นเองค่ะ พี่นาจะรักรักนกหงส์หยกมากๆเลยค่ะ ประคบประหงมอย่างดีนะ จ้ะ ใครสนใจที่จะทำเกษตรพอเพียงแบบพี่นาเนาะ เกษตรพอเพียงเล็กๆนะ ไม่ต้องไปทุ่มเท ทุนทรัพย์อะไรมากมายนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ วันหนึ่งก็ ก่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เราได้เห็นได้จริงๆเนาะ พี่นาใช้เวลาทำตรงนี้มาประมาณเกือบสิบปีนะคะ กว่าจะ มาเป็นบ้านสวนฟาร์มทุกวันนี้นะคะ โอ้ย ถ้าไม่แบ่งขายเข้าไปบ้างนะ เยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะ นกพี่นานี่ก็มีเป็นร้อยๆนะ แบ่งขายไปหมดแล้วนะ สำหรับใครที่เอาไป เพาะ เป็นอาชีพนะ แต่ตอนนี้พี่นาหยุดแล้วค่ะ หยุดขายเนาะ รอก่อนค่ะ รอสัก รอสักระยะหนึ่งให้มันได้มากๆจริงๆ พี่นาก็แบ่งขายเนาะ แต่สำหรับ อ่า พี่นา พี่นาจะไม่มีการส่งนะคะ ไม่ ไม่ ไม่แบบว่าส่งไปไกลๆอ่ะนั้นไม่มีนะ ส่วนมากเขาก็จะมาซื้อกันที่ฟาร์มเนาะ จ้า ก็พาชมความน่ารักค่ะ วันนี้ก็สบายๆเบาๆเนาะ สวัสดีค่ะ